หัวแถวคุณไดว H1 คุณได้ H1 นะคะ2.5ดีรักปี2021นะคะจรเป็นคัสตะกีนนักค,ค้าค่ะแล้วก็จะมีกล้อง360องศาให้นะซึ่งหนึ่งประตูอัตโนมัตินะคะเปิดปิดได้นะคะสบายๆเลยนะคะใส่สัมภาระได้ด้านหลังนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะสำหรับหลายๆคนนะคะวันนี้เราจะเป็นหัวแถวสำหรับคุณไดว H1 เราจะขายดีที่หนึ่งในประเทศของเรานะคะ ัวแถวคุณได้ H1 นะคะวันนี้พี่แม่มาแนะนำคุณได้ H1 นะคะ2.5ดีรักปี2021นะคะแร็กไมล์แค่1แสนโลเท่านั้นนะคะมาดูกันนะคะเครื่อง2005ดีเซลตัวนี้เป็นตัวสีดำนะคะอ่ะมาดูกันภายนอกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโลโคมไฟนะคะจะเป็นโบลเต็กเตอร์นะคะที่สำคัญตัวนี้ก็จะมี ไฟนะคะคด้านล่างนะ,ะเปิดปุ๊บมจะเป็น LED แล้วมีไฟตัดหมอกให้ด้วยกระจังหน้าเพชรนะคะโฉบสุดท้ายของคุณได้เฮดวันเป็นตัวท็อปเลยมาดูนะคะเป็นยางบิดตนนะคะสภาพดีมากๆเลยนะคะล้อแม็กอันลอยจากโรงงานแล้วก็ตัวกรอบไฟเลี้ยวด้านข้างเป็นสีเดียว กับตัวบอดี้นะคะเป็นสีดานะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ด้วยมาดูด้านในกันบ้างนะคะด้านในตัวนี้ก็เปิดน้ํามันนะง่ายๆนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นหลายไม้นะคะกระจกไฟฟ้าพับได้นะคะสามารถปรับได้นะคะปรับไฟฟ้านะคะกระจกขึ้นลงปรับไฟฟ้านะคะมีรอกให้ด้วยมาดูด้านในนะคะนอกจากตัวเบาะหนังสีเบจแล้วนะคะมาดูกันตรงนี้เลยนะคะ ไม่เพียง <What? S 1> แค่1นึ่งแสนโลเท่านั้นนะคะพวงมาลัยมันติดฟังก์ชันคูดคอนโทลนะคะล็อกความเร็วได้นะคะตรงนี้นะคะ,ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟกลางตรงห้องโดยสารนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับปรับตัวประตู้ไฟฟ้าได้นะคะตัวล็อกตัวนี้นะคะเปิดปิดจากด้านไหนได้เหมือนกันเช่นกันแล้วก็มาดูตัวนี้นะคะ่ะจอนะคะ จอเป็นทัชส,สกรีนนะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็จะมีกล้อง360องศาให้นะคะแล้วก็มีเนวิเกเตอร์ให้แล้วก็มาดูกันที่ตัวนี้นะคะปรับแอร์นะคะเป็นดิจิตอลทั้งสองฝั่งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นโหมดของตัวแอร์ด้านหลังนะคะแล้วก็จะมีด้านข้างด้านข้างนี่ก็สามารถที่จะเลือกปรับอุณหภูมิได้หรือว่าเราต้องการเบาะที่มันเย็นนะคะเราสามารถปรับอุณหภูมิที่เบาะได้เลยนะคะร้อนเย็นอย่างเงี้ยนะคะ บ้านเราอ้อนอยู่แล้วไม่ต้องเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเย็นแล้วก็มาดูกันที่ช่องนี้นะคะสามารถที่จะต่อ iPhone ได้นะคะหรือว่าจะเป็น Android ได้หมดนะคะ oh, <no. S 1> ช่องใส่ของและที่สำคัญคันนี้ให้ตัวชาร์จไ i f i ให้ด้วยนะคะ,ะมาดูกันด้านบนบ้างนะคะด้านบนก็ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟแต่งหน้านะคะคุณลูกค้าขาสามารถที่จะใช้งานได้นะ ซึ่งหนึ่ง,งประตูอัตโนมัตินะคะเปิดปิดได้นะคะสบายสบายเลยนะคะามาดูด้านใน11ที่นั่งนะคะตรงป้ายฟ้าเลยนะใครที่อยากมองหาอยู่มีครอบครัวใหญ่นะคะสามารถนั่งกันไปได้นะคะตรงนี้จะบอกเ็าจะมีหัวหมอนที่รองรับศีรษะได้อย่างสบายๆนะคะอันนี้จะเป็นเบาะเล็กๆนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้นะคะตัวแอร์นะคะ แอร์นี่สามารถปรับได้ทุกจุดเลยนะทุกจุดสบายเย็นแน่นอนนะคะแล้วก็มีจอกลางบันเทิงแน่นอนแน่นอนไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงดิ้งกับจอด้านหน้านะคะอ่ะนี่เปิดให้ดูแล้วก็ปิดก็ตรงนี้ก็ง่ายๆปึ๊บมาดูด้านหลังกันบ้างด้านหลังนะคะก็จะเป็นตัว H1 นะคะเป็นตัวดีลักตัวท็อปเลยนะคะมีกล้องมองหลังให้นะคะ เปิดด้านในกันด้านในก็นอย่างที่บอกหลายๆคลิปนะตัวนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนเบาะนะคะสามารถใส่ใส่สัมภาระได้ด้านหลังนะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางนะคะสําหรับหลายๆคนนะคะสงครามขายด่วนวันนี้ราคาเพียง1นึ่งร้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นสําหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะออกรถส่นบาทกันไปได้เลยนะคะใครที่ใช้บัตรเครดิตก็ง่ายได้นะคะขอสินเชื่อผ่านแอปธนาคาร ได้เลยนะคะอนุมัติภายใน1ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะวันนี้เราจะเป็นหัวแถวสําหรับคุณ d ดเ Head เราจะขายดีที่1ในประเทศของเรานะคะ,ะพี่หม่ำส1 1เอสิบสองออตโต้ยินดีให้คําปรึกษานะใครที่มองหารถครอบครัวดีๆคันนี้นะคะไว้ใช้นะโทรปรึกษากันได้นะไม่ใช่ว่าเรามีแค่คันเดียวนะเรายังมีอีกหลายคันให้เลือกนะคะโทรกันเข้ามาปรึกษากันเข้ามานะคะเบอร์โทรอยู่ที่8 0 8 0 5้าแป7 77, 7กนะลพี่แหม่มลงท้ายด้วย7,3ตัวนะตอง7นะโทรกันเข้ามาได้นะคะปรึกษายินดีให้คำปรึกษาแน่นอนนะคะ